โอ้หนัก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  บ่เคยคือว่าเราบ่ชิน หนักพี่น้องเราว่าเถื่อลอยบ่ว่าหนักแห้ง <laughs> หนักแห้ง กระปอมบ่รู้นะ กระปอมมาแล้วกระปอมมาแล้วสามถุงพี่น้องกระปอม มันห่อนเด้อนั่น เฮ็ดเอแลอยู่เนี่ยกระปอม แต่ลูกพี่น้องลูกมันยังบ่ทันใหญ่ มีแต่ลูกกำปอมแต่ว่าไปลาบแซ่บพี่น้องเอาไปก้อยแซ่บแซ่บกระปอม สาวจากฝั่งเวียงจากฝั่งซ้าย สาวฝั่งซ้ายพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ สาวฝั่งซ้าย <laughs> สาวฝั่งซ้าย ขยัน ทำมาค้าขายเป็น สาวน้อยจากฝั่งซ้ายพี่น้อง มาขายพอได้ค่าโรงเรียน มื้อนี้หยุด วันอาทิตย์แม่นบ่ลูก
แม่น
อยู่ไทยบ่ลูก เรียนอยู่ไทยบ่
แม่น
เรียนไทยเรียนเรียนอันเรื่องโรงเรียนใด
โรงเรียน เขมราฐบ้านใต้
บ้านใต้นี่บ่ลูกใกล้ๆนี่บ่อ๋อติดฝั่งโขง โรงเรียนเขมราฐบ้านใต้ มีบ้านเหนือบ้านใต้แล้วก็ขอพ่อเนาะพิทยาคมเนาะ อันนี้เป็นสาวฝั่งลาวพี่น้องแปลว่าเป็นลูกครึ่งพ่อเป็นไทยแม่เป็นลาว มาเรียนฝั่งไทย สบายเลยครับผม ว่างก็มาขายของซอยอีแม่
เดี๋ยวเป็นเรื่องเอาไปเอาอันไหน
จ้าลูกจ้าจ้า กำปอม กำปอมถุงละร้อย กำปอม ตัวใหญ่ ถุงละร้อย บักทั่วกำละยี่สิบบ่ สิบบาทหรือยี่สิบ
ไม่รู้ยี่สิบหรือสิบบาทนี่แหละ
เนี่ย
มันเล็กๆทำไมต้องยี่สิบเนาะ
กำละยี่กำละสิบ กำละสิบ กระปูกระปู จากฝั่งลาว
กระป๋อมค่ะ
กระปอมถุงละสองร้อย นี่ร้อยเดียว
แดดสร้างมัน
บักถั่วกำใหญ่พี่น้องกำละสิบบาท กระปอมถุงละสองร้อยตัวใหญ่ กระปูมันถืกแดดเด้นลูกมันร้อนเด้นั่น
กับพวกมันถึงไหนนี่มันบ่เป็น
<coughs> มันถืกแดดเด้นั่น
มันบ่มีความ
บ่มีฮ่ม
เออมันก็มีแค่ซ้ำนี่
บ่
มองเจอมีแต่มองคนแดด
ฮ่มเจ้าบ่มากางไว้
มันเสียมากกว่าค่ะอยู่เรื่องเอาอะไรแล้ว
เอามากางไป มากางเด้อ เอามากาง คนก็บ่หลายปานใด วันอาทิตย์มื้อนี้วันอาทิตย์ตลาดลาวหนองจาน คนบ่หลาย ผู้ใดอยากกินกำปอมมาตลาดนี้เด้อกำปอมมีหลาย อยู่นี่มีสามสี่ถุงมาจากฝั่งลาวพี่น้อง ผู้สาวฝั่งลาวเอามาขายสาวน้อย เรียนอยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องนี่ผู้นี้เรียนอยู่ฝั่งไทย ขยัน
ก็ทานก็ก็ทานนะ
ถ่ายคนสวยลูกถ่ายคนสวย ถ่ายคนสวย แม่ถามจักบาทลูก บอกเพิ่นติล่ะ บอกเพิ่นติลูก
มาลูก
มันสิบ่ฮู้ มาวางอย่างบ่ฮู้ราคามันสิได้ขาย <coughs> มัดใหญ่
ไปเอาอันใหม่
หือ เอาคืนยายบ่
แม่หนูจะเอากลับมาอันอันนี้กับยายค่ะ
อ๋อ อืม เอาขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชม เขามาติดตามขอฝากเนื้อฝากตัว ช่องน้อยๆภูดิศพาเลาะ ภูดิศพาเลาะ ฝากช่องนี้เด้อครับภูดิศพาเลาะพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ยังบ่ผ่านเกณฑ์ ยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ